لن نخضع لن نركع لن نخضع لن نركع لن نخضع لن نركع لا للذل لا للهوان.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการผ่าประเด็นร้อนโลกมุสลิมครับพบกันเป็นประจำนะครับทุกบ่ายวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ที เอ็ม ที วี ครับท่านผู้ชมครับสำหรับในวันนี้นะครับคุยกันต่อกับประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องต่อเนื่องกับเรื่องราวของ เยเมนทางสองแพร่งที่เราคุยกันไว้เมื่อวานนี้นะครับก็สรุป วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากจากเดิมที่มีการคาดหมายไว้ว่าซาอุดิอาระเบียและพันธมิตรจะยกกองทัพนะครับไปถล่มประเทศเยเมนอย่างราบคาบแต่วันนี้ในการโจมตีทางอากาศแล้วหลายต่อหลายวันหลายต่อหลายสัปดาห์ติดต่อกันมาต่อเนื่องเนี่ยปรากฏว่ายังไม่สามารถที่จะยึดครองหรือว่าเอาชนะปราบปรามกลุ่มฮูซี่ที่ยึดครองพื้นที่อยู่หลายๆจุดในประเทศเยเมนได้อย่างราบคาบในขณะนี้ก็เป็น ผลทำให้ซาอุดิอาระเบียวันนี้ตัดสินใจ ที่จะยุติการโจมตีทางอากาศอย่างแน่นอนแล้วนะครับประเด็นต่อมาครับท่านผู้ชมครับประเด็นเรื่องของประเทศตุรกีและประเทศปากีสถานซึ่งเป็น ประเทศพันธมิตรที่ออกมาประกาศในช่วงแรกว่าจะร่วมกับซาอุดิอาระเบียในการโจมตีประเทศเยเมนด้วยเช่นเดียวกันแต่ท้ายที่สุดสองประเทศนี้มีท่าทีที่เปลี่ยนไปเช่นเดียวกันนั่นก็คือไม่ส่งทหารไปร่วมหรือไม่มีความพร้อมในการที่จะไปร่วมรบ กับซาอุดิอาระเบียในประเทศเยเมนด้วยอะไรคือสาเหตุและการตัดสินใจของสองประเทศนี้นะครับตุรกีกับปากีสถานจะมีผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้กับซาอุดิอาระเบียต้องขาดสะบั้นลงหรือเปล่าวันนี้จะไปวิเคราะห์สถานการณ์นี้กับดร.ศราวุธ อารีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับดร.ครับเป็นยังไงครับเรื่องนี้น่าสนใจมากพี่น้องท่านผู้ชมติดตามกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าตกลงตุรกีปากีสถานเขาคิดอะไรเขาเล่นอะไรกันอยู่เล่นเกมขายของอะไรหรือเปล่า
ครับ
อยู่ดีๆถึงเลิก ให้ความช่วยเหลือหรือว่าเป็นพันธมิตรกับซาอุดิอาระเบียในกรณีของการ ส่งทหารไปร่วมรบในประเทศเยเมน
ครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับอาจารย์ฟิโรจน์
อืม
คือถ้าเราติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นได้ว่า ทันทีที่ซาอุดิอาระเบียตั้งกองทัพพันธมิตรชาติอาหรับเข้าไปโจมตีในเยเมนเนี่ยตุรกีให้การสนับสนุนทันทีเลย
ครับ อืม
นะแต่หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์
ครับ
ปรากฏว่าประธานาธิบดีเออร์โดกันเนี่ยของตุรกีเนี่ยนะฮะ เข้าไปเยือนในประเทศอิหร่านในกรุงเตหะรานแล้วก็ไปพบกับผู้นำสูงสุดของอิหร่าน
ครับ
นะ
อืม
มีการเจรจากันเกิดขึ้น
ครับ
นะฮะแล้วสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าตุรกีก็เปลี่ยนท่าทีจากการให้การสนับสนุน ซาอุดิอาระเบียในการถล่มโจมตีเยเมนตุรกีเปลี่ยนท่าทีในลักษณะของการพยายามที่จะผลักดันให้เกิดการพูดคุยเจรจาเพื่อ แก้ปัญหาทางการเมืองอย่างสันติ
อื
ท่าทีเปลี่ยนไปมากเลย
ม ครับครับ
นะฮะแล้วประชาคมโลกก็งงนะฮะว่าตกลง ตุรกีจะเอายังไงกันแน่จะสนับสนุนซาอุดิอาระเบียหรือว่าเข้าไปอยู่ข้างฝ่ายของประเทศอิหร่าน
อืม ครับ
นะในขณะที่ ประเทศปากีสถาน
ครับ
ก็น่าสนใจเป็นอีกประเทศหนึ่งที่ ถ้าเรา ติดตามข่าวอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียกับปากีสถานภายใต้ประธานาธิบดีนาวาชารีฟคนปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ครับ
เป็นสองประเทศที่มีความสัมพันธ์แนบแน่น
อืมใช่
มากนะฮะคือถ้าอาจารย์ไพโรจน์จำได้เนี่ยในช่วงที่นาวาชารีฟถูกปฏิวัติถูกรัฐประหาร
ครับ
ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ครับ
นะฮะก่อนปี สองพัน เนี่ย
ครับ
นาวาชารีฟอพยพลี้ภัยไปอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย
ใช่
นะฮะ เพราะฉะนั้น ประชาคมโลกแล้วโลกมุสลิมก็คาดหมายกันว่าปากีสถานก็คงจะเป็นประเทศหนึ่ง ที่ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ ต่อซาอุดิอาระเบียในการถล่มโจมตีในเยเมน
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ย ซาอุดิอาระเบีย ข่าวหลังจากที่ใช้ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในเยเมนสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ซาอุดิอาระเบียก็ออกมาขอร้องว่าให้ปากีสถานเนี่ยส่งกองกำลังเข้าไปร่วมรบในเยเมน
อืม
นะในกระบวนการตรงนี้นี่เองเนี่ยนะฮะทำให้ รัฐสภาของปากีสถาน
ครับ
นะวันนี้ปากีสถานยังอยู่ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอยู่มีรัฐสภาที่ได้มาจากการเลือกตั้งนะ
ครับ
ในปากีสถานมีการประชุมในรัฐสภาแล้วมีการโหวตเสียงกันของสมาชิกรัฐสภาว่า
ครับ
จะส่งกำลังเข้าไปช่วยเหลือซาอุดิอาระเบียหรือไม่
อืม
ปรากฏว่าที่ประชุมในรัฐสภาปฏิเสธให้การช่วยเหลือซาอุดิอาระเบีย
โอ้โหพลิกล็อกเลย
พลิกล็อกฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
มันจึงทำให้ เราต้องมานั่งวิเคราะห์กันถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังนะว่า
ครับ
ทำไมตุรกีถึงเปลี่ยนท่าที
อืม
ทำไมปากีสถานถึงไม่ยอมเข้าไปร่วมกับ ซาอุดิอาระเบียทั้งๆที่เป็นพันธมิตรที่แนบแน่น
ซาอุดิอาระเบียครับ ครับ
ระหว่างกันนะเหตุผลหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเรามองจากแผนที่โลกจาก ภูมิศาสตร์
ครับ
นะเราจะเห็นได้ว่าทั้งตุรกีแล้วก็ปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศเพื่อนบ้านของประเทศอิหร่าน
อิหร่านนะอืมครับ
มีพรมแดนมีชายแดนติดกัน
ครับ
นะฮะสำหรับตุรกีแล้วเนี่ยนะฮะผมมองว่า ตุรกีเป็น เอ่อเป็นประเทศที่ วันนี้ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ
ครับ
นะ ในช่วงของการไปเยือนของประธานาธิบดีเออร์โดกันในประเทศอิหร่านเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ามีการตกลงทำการค้าแล้วก็พยายามที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างสองประเทศ
โอ
ไปจนถึง
้
สามหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาในปีหน้า
โอ้โห เยอะมากนะนี่เป็นเป็นเป็นพูดเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมาอย่างอย่างมากมายเลยทีเดียว
ใช่ฮะเพราะฉะนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ตุรกีไม่พยายามที่จะเอาตัวไปเสี่ยงในลักษณะเข้าไปเป็นพันธมิตรกับซาอุดิอาระเบีย
ครับ อืม ครับ
อย่างแนบแน่นแล้ว เป็นเครื่องมือของซาอุดิอาระเบีย
ครับ
นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียเอ่อตุรกีเองเนี่ยก็คงไม่พอใจ ซาอุดิอาระเบีย
ครับ
อยู่พอสมควรในเรื่องของการปฏิวัติในประเทศอียิปต์
อืมใช่ใช่
ถ้าอาจารย์เฟโรสทำจำได้
ครับย้อนหลังกลับไป
นะ การปฏิวัติที่อียิปต์โค่นล้มประธานาธิบดีมุรซี
ครับ
ของขบวนการมุสลิมบราเธอร์ฮูดเนี่ย ตุรกีออกมาฉะซาอุดิอาระเบียอย่างแรงเลย
ครับ
นะฮะว่าเป็นประเทศที่ให้การสนับสนุน การยึดอำนาจอย่างไม่ถูกกฎหมาย
ครับ
นะอันนี้เราเราเห็นกันชัดเจน
ครับ
นะครับ อีกประการหนึ่งที่ผมคิดว่า ตุรกีเปลี่ยนท่าทีไป
ครับ
เนี่ยนะฮะก็คือว่า ตุรกีมีผลประโยชน์กับอิหร่านค่อนข้างมาก
ในเรื่องของการค้า
ใช่ฮะเรื่องของ ก๊าซธรรมชาติ
ค้าธรรมชาติอ๋อครับ
นะฮะ คือวันนี้เนี่ย ตุรกีเป็นประเทศที่กำลังเติบโต ทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะถ้าเราดูจากข้อมูลสถิติเนี่ยนะฮะ ของ ของประเทศที่มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจจนเป็นตลาดที่ใหญ่มากเนี่ย
ครับ
วันนี้ตุรกีอยู่ในอันดับที่สิบหกเป็น
อื
เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับที่สิบหกของโลก
ม โอ้ถือว่าอันดับต้นๆพอสมควร
นะ เพราะฉะนั้นตุรกีต้องการพลังงานมาเลียมาหล่อเลี้ยง
ครับ
การพัฒนาทางเศรษฐกิจการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมของประเทศ
ครับ
แต่ว่า แหล่งพลังงานของตุรกีเนี่ยมันอยู่ที่อิหร่าน
คือในตุรกีเองอย่างเดียวไม่เพียงพอ
ใช่ครับ
แล้วจะซื้อจากที่อื่นมันก็ดูว่ามันเป็นการขนส่งที่มันไกลไปเอาจากประเทศเพื่อนบ้านดีกว่า
มันไกล ใช่ ใช่ฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ตุรกีจึงเป็นประเทศที่เอาก๊าซธรรมชาติจากอิหร่านเข้าไปใช้หล่อเลี้ยงการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมากที่สุด
มากที่สุดในบรรดาคู่ค้าของประเทศอิหร่าน
มากที่สุดในบรรดาคู่ค้าของประเทศตุรกีคือตุรกีอาจจะเอาพลังงานจากที่อื่นๆด้วย
อ๋อ อ๋อแต่เอาแต่เอาจากอิหร่านมากที่สุด
แต่ว่าอิหร่านเนี่ยมากที่สุด
และอิหร่านเองก็ขายให้ตุรกีมากที่สุดด้วยหรือเปล่าฮะ
ในขณะที่อิหร่านเนี่ยก็ขายก๊าซธรรมชาติให้กับตุรกีเป็นอันดับสองที่มากที่สุดในโลกเลย
อ๋ออันดับ ครับครับครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตุรกีจึงมองว่าจริงๆแล้วความสำคัญเรื่องเศรษฐกิจของประเทศของตัวเองเนี่ยมันสำคัญกว่าการที่จะเอาตัวไปผูก
อืม
เป็นพันธมิตรกับซาอุดิอาระเบียในการใช้ลักษณะสงครามซึ่ง ในมุมมองของประชาคมโลกเนี่ยเขาไม่ให้การยอมรับอยู่แล้วการใช้ความรุนแรงการทำทำสงคราม
ครับ ใช่ฮะ
นะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของผลประโยชน์ทางก๊าซธรรมชาติของตุรกีจึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่ามันทำให้ตุรกีเปลี่ยนท่าทีไปจากการที่สนับสนุนให้ซาอุดิอาระเบียโจมตีเยเมน
ครับ อืม ครับ
ตุรกีเปลี่ยนท่าทีไปอย่างสิ้นเชิง
อืม
นะฮะประการที่สามก็คือว่า ผมคิดว่า ถ้าเรามอง เรื่องของเอ่อ ความใกล้ชิดทางด้านดินแดนเนี่ย ตุรกีไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเยเมนมากนัก
อืมใช่ฮะ
อาจารย์เฟโรสจะเห็นได้ว่า ดินแดนของตุรกีกับเยเมนเนี่ยมันอยู่ไกลกันมาก
ใช่ครับ
นะฮะ ตุรกีให้ความสำคัญกับกรณีของซีเรียมากกว่า
เหตุผลเพราะอะไรฮะดรครับกรณีนี้
นะ ซีเรียเป็นประเทศที่เป็นเพื่อนบ้านของตุรกี
ครับ
นะฮะแล้วซีเรียเองเนี่ยก็เป็นเป็น ประเทศ อาหรับที่ ที่ผมคิดว่าแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ของประเทศซีเรีย
ครับ
นะฮะคือตุรกีเป็นประเทศที่ผลิตสินค้า
ครับ
แล้วก็นำเข้ามาขายในในตลาดของซีเรียเพราะเป็นตลาดเพื่อนบ้าน
อ๋อ พูดง่ายๆว่าเป็นเป็นประเทศที่ตุรกีเองสามารถที่จะ export สินค้าส่งออกสินค้าออกไปได้
ใช่ครับ
อืม
แล้วตุรกีเองถ้ามองในแง่ของของความเป็น ความเป็น ชาตินิยมเติร์กเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมองย้อนกลับไปความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรออตโตมันเนี่ย
ครับ
ตุรกีต้องการที่จะ เข้ามามีอิทธิพลในซีเรียด้วย
อืม
เป็นประเทศเพื่อนบ้าน นะแต่ว่าอิทธิพลของตุรกีจะเข้ามาในซีเรียไม่ได้ถ้าหากว่า
ครับ
อัสซาดยังอยู่
อืม
นะเพราะฉะนั้นตุรกีถ้าเราเทียบระหว่างซีเรียกับเยเมนแล้วเนี่ยนะ
ครับ
ตุรกีมองว่า ซีเรียมีความสำคัญมากกว่า
อืมพูดง่ายๆน่าสนเป็นประเทศที่น่าสนใจน่าที่จะคือมันมีผลประโยชน์ใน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 แง่มุมของ ความหลากหลายต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นตลาดเรื่องอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
นะฮะ คือคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างที่เราคุยกันเมื่อวานเนี่ย
ครับ
สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนนโยบายในตะวันออกกลางจากที่เคยเข้ามาครอบงำโดยตรงนะเข้ามาทำสงครามเข้ามาจัดระเบียบโน่นนี่อะไรต่างๆแล้วมันไม่ได้ผลเนี่ยวันนี้สหรัฐอเมริกาใช้นโยบายที่เรียกว่า
อืม ครับ ครับ
disengagement
อืม
นะคือไม่พยายามเข้ามาครอบงำนะแต่ว่าก็ พยายามที่จะรักษาแล้วก็มองสังเกตการว่า ถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่มาครอบงำเนี่ยคนอื่น
ก็อย่ามาแยมอย่ามายุ่ง
ตัวแสดงอื่นก็อย่าขึ้นมาโดดเด่นและเป็นเป็นประเทศที่มาครอบงำตะวันออกกลางฮะ
อืม ครับ ทราบข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเองในระยะที่ซาอุดีหยุดโจมตีเนี่ยสหรัฐอเมริกามีเรือรบเข้ามาประจำการอยู่ในอยู่ในอ่าวอาหรับด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมดรครับ
ใช่ครับคือผมผมมองว่ามันเป็นผลต่อเนื่อง
ครับ
จากมติของ ยู เอ็น เอส ซี นะฮะก็คือว่า
อ๋อครับ
ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยมีมีมติออกมาเกี่ยวกับกรณีของเยเมนในลักษณะที่
ครับ
มีมาตรการที่เรียกว่า Arm Embargo
อืม
ก็คือไม่ให้เอาอาวุธเข้ามา ซื้อขายหรือลอบเอาอาวุธเข้ามาส่งเข้ามาในประเทศเยเมน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเรือรบของสหรัฐอเมริกาจริงๆแล้วมันอยู่ในตะวันออกกลางนั่นแหละ
อยู่อยู่แล้วนะครับ
คอยสังเกตการเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในซีเรียในหลายๆประเทศแถบลิเบียอะไรต่างๆเนี่ย
อืม เป็นตำรวจ ครับครับ
ย้ายจากตรงนั้นมาอยู่ที่อ่าวเปอร์เซีย
ครับ
เพื่อที่จะมาดูแลว่ามันมีการขนถ่ายอาวุธเข้าไปในเยเมนหรือไม่
ครับ
แค่นั้นเอง
อืม
นะ เมื่อสักครู่เราพูดถึงเหตุปัจจัย
ที่ตุรกี
นะ ที่ตุรกีเปลี่ยนท่าทีไป
ครับ
นะแล้ว
ในปากีสถานนะดรครับ
ฮะปากีสถานก็ก็ก็น่าสนใจ
ครับ
นะฮะอย่างที่เรียนไปนะครับอาจารย์ไฟโรจน์ว่า
ครับ
ปากีสถานตอนแรกก็ให้การสนับสนุนอย่างดี
เหมือนกันเหมือนตุรกีเลยนะ
แต่พอ รัฐสภามีมติออกมาปรากฏว่ามันเป็น
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
เป็นท่าทีที่เปลี่ยนไปของปากีสถานเหมือนกัน
แสดงว่ามันต้องมีมันต้องมีเหตุผลหรือปัจจัยที่อยู่ข้างหลังเหตุการตัดสินใจของรัฐสภาในครั้งนี้
ใช่ครับใช่ฮะผมคิดว่าวันนี้เมื่อเมื่อสถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปแล้วมหาอำนาจพยายามที่จะใช้นโยบาย
ครับ
disengagement เนี่ยประเทศต่างๆในภูมิภาคก็ต้องปรับตัว
อืม
นะฮะแล้วสิ่งที่ประเทศต่างๆต้องปรับตัวก็คือต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองก่อน
โอ้ต้องหันกลับมาดูตัวเองก่อนแล้ว
คือ ผลประโยชน์แห่งชาติก่อน
ครับครับ
นะนี่นี่คือ nature ของรัฐชาติสมัยใหม่
อืมครับ
นะฮะ ปากีสถาน เปลี่ยนท่าทีเนี่ยเหตุผลหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเขาพยายามที่จะรักษาผลประโยชน์ภายในของเขานะคือ
อืม
ปากีสถานไม่ต้องการที่จะทำศึกหลายด้าน
ครับ
นะวันนี้ปากีสถานยังมีปัญหาความขัดแย้งกรณีของแคชเมียร์กับประเทศอิน้เดียอยู่
โอ ดินแดนภารตะ <laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับนานแล้วนะเรื่องนี้พูดถึงเรื้อรังมาก
ใช่ครับเป็นเป็นปัญหาที่มันยืดเยื้อยาวนาน
ครับ ใช่ครับ
นะฮะแล้ววันนี้ก็ยังมีการปะทะต่อสู้กัน
อืมยังครับ
ทางชายแดน อยู่ถึงแม้ว่าจะไม่หนักหนาสาหัสมากเพราะว่า
ครับ
ระยะหลังเนี่ยปรากฏว่าทั้งสองประเทศนี้เนี่ยกลายเป็นประเทศ มหาอำนาจนิวเคลียร์ไปแล้ว
อืมใช่
ทั้งปากีสถานทั้งอินเดียเพราะฉะนั้นการเผชิญหน้าหนักๆเราก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่าอย่างไรก็ตามตามชายแดนอะไรต่างๆก็มีการรักษาความมั่นคงกันอย่างหนาแน่นและบางครั้งก็มีการปะทะกันอยู่
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ทราบว่ายังมีกลุ่มแบ่งแยกดินแดนอื่นๆอย่างในกลุ่มแบ่งแยกดินแดนในแถบอาสัม
ใช่ครับ
ยังมีกลุ่มติดอาวุธใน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 พื้นที่อื่นๆที่อินเดียเองก็ต้องเผชิญหน้ากับ เออปากีสถานปากีสถานเองก็ต้องเจอด้วย
ใช่ครับ
ในส่วนของอินเดียเองแล้วในส่วนของปากีในส่วนของทางเหนือก็มีใช่ไหม
ใช่ครับใช่ฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย
ดรครับ
อินเดียปากีสถานยังมีปัญหากับอินเดียอยู่
อืม
การจะไปเปิดศึกกับซาอุดิอาระเบียไปทำสงครามกับเยเมนนะฮะ
อืม มันมันเยอะเกินไป
ใช่ฮะมันเยอะเกินไป
เขาเรียกอะไรนะมันมีภาษาไทยเขาเรียกนะความอะไรยังไม่หายความวัวเข้ามาแทรกอะไรใช่ไหม
อ่า ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ย ในปากีสถานเองเนี่ย ก็เป็นประเทศที่ถ้าเราติดตามสถานการณ์ของประเทศนี้มาอย่างต่อเนื่องเราจะเห็นว่ามันเกิดความวุ่นวายภายใน
ครับ อืม
นะฮะมีกลุ่มติดอาวุธเกิดขึ้นมากมาย
ตอลิบันก็มีส่วน
ใช่ฮะหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มตอลิบันนะฮะ
ครับ
แล้ว มีการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องมีเหตุระเบิดมีอะไรต่ออะไรต่างๆ
แล้วทราบว่าในปากีสถานเองก็มีกลุ่ม มุสลิมนิกายชีอะห์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้ปากีสถานต้อง
อืม
ระมัดระวังตัวนะเพราะว่าปากีสถานเป็นประเทศที่แน่นอนคนส่วนใหญ่เป็นมุสลิมซุนนี
ครับ
นะเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ครับ
แต่ว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ที่มากพอสมควรเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับไม่น้อย
ไม่น้อยเลย
ครับ
เป็นมุสลิมสายชีอะห์ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าปากีสถาน
อืม
สร้างความไม่พอใจให้กับอิหร่าน
โอ้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีก
ทำให้อิหร่านโกรธ
ครับ
อิหร่านก็อาจจะมาแทรกแซงการเมืองภายในของปากีได้ ในลักษณะของการ
อืม
ปลุกระดมมุสลิมชีอะห์ติดอาวุธให้ในปากีสถานอะไรต่างๆเหล่านี้
ครับ
นะซึ่งจริงๆแล้วตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยความขัดแย้งเรื่องนิกายศาสนาเรื่องมุสลิมซุนนีชีอะห์ในปากีสถานเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่มีความขัดแย้งรุนแรงมากที่สุดในโลกในปากีสถาน
อืมครับ
นะเพราะฉะนั้น ปากีสถานต้องระมัดระวังในการดำเนินนโยบายต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศอิหร่าน
ครับ อืม
นะแต่ที่สำคัญนะฮะ แล้วเป็นประเด็นที่คล้ายๆกับตุรกีก็คือว่า วันนี้เนี่ยปากีสถานมีโครงการร่วมกับ ประเทศอิหร่านในการสร้างท่อแก๊ส
อ๋อครับครับ
ระหว่างประเทศ นะฮะ
อืม
โครงการนี้เป็นโครงการที่ใหญ่มากแล้วเป็นโครงการที่มีแผนที่จะทำให้เสร็จภายในสิ้นปีหน้าหรือปี
ครับ อืม
สองพันสิบหก
ครับ
นะฮะ ถ้าหากว่าปากีสถานทำไม่เสร็จในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบและทำ รับผิดชอบใน ตามที่ตกลงกันในข้อตกลงสัญญาเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าหากว่ามันเกิดการ delay ในการในการทำ
ครับในการก่อสร้างอะไรต่างๆตรงนี้นะฮะครับ
ท่อก๊าซเนี่ย นะฮะ ปากีสถานต้องจ่ายให้อิหร่านวันละสามล้าน ยู เอส ดอลลาร์
โอ้โหวันละสามล้านยูเอสดอลลาร์นะ
วันละ สามล้านยู เอสดอลลาร์
โอ้โหเหมือนกับว่าอิหร่านรับ
นะฮะ
รับจ้างเป็นผู้รับเหมาในการผลิตท่อก๊าซตรงนี้
ใช่ครับ
อืมซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าถ้าไปดูในในในภูมิประเทศ
นะฮะ
ของประเทศอิหร่านเอ่อของประเทศปากีสถานเองเนี่ยเป็นประเทศที่มีทรัพยากร ลักษณะเหมือนกับก๊าซเยอะพอสมควรนะดร
ใช่ครับใช่ครับ
อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการร่วมมือกันเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจระหว่างสองประเทศนี้ด้วยในอนาคต
ใช่ครับ ใช่ครับคือเป็นลักษณะของการการสร้างท่อก๊าซเชื่อมโยงกัน
อืม
อาจจะเพราะว่าต้องการที่จะส่งไปยัง อีกประเทศอื่นๆนะฮะประเทศที่สาม
ประเทศอื่นๆอืมครับครับ ก็เหมือนกับท่อก๊าซโครงการท่อก๊าซไทยมาเล
ใช่ครับ
ทางภาคใต้ของเรา
ใช่ครับ
อืมครับ
ใช่ครับ
ก็ฟังจากดรวิเคราะห์วันนี้เนี่ยสาเหตุเราเข้าใจกันแล้วท่านผู้ชมก็คงที่จะเห็นภาพแล้วว่าสาเหตุที่ทำให้ตุรกีกับปากีสถาน เปลี่ยนท่าทีในระยะหลัง แล้วท้ายที่สุดนำมาซึ่งการไม่เข้าไปเป็นพันธมิตรในการทำสงครามหรือร่วมรบในสมรภูมิในประเทศเยเมนเนี่ย ก็ด้วยกับเหตุผลก็คือสองประเทศนี้ มองผลประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
ครับ
มองผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักหันมาดูก่อนว่าการการจะไปร่วมกับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมันจะมีผลในทางลบ
ครับ ใช่ครับ
มากกว่าทางบวกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เพราะมันคือผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับคนในประเทศ
ใช่ครับ
และมันอาจจะมีผลกับเรื่องของการเลือกตั้งในต่อไปในอนาคตด้วยอันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญใช่ไหมดรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ฮะใช่ครับ
อืม ทีนี้ ลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ยอย่างที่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 เกริ่นไว้ก็คือว่ามันจะมีผลทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซาอุดิอาระเบียตุรกีปากีสถาน ขาดสะบั้นลงไปไหม
อ่าคือ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะฮะผมคิดว่า เอ่อ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า
ครับ
ตอนช่วงหลังการยึดอำนาจในประเทศอียิปต์เนี่ย
ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้ก็ไม่ค่อยดีมากนัก
อืมครับ
นะแต่ว่าตอนหลังเนี่ย ตุรกีก็พยายามที่จะเข้าไปเชื่อมสัมพันธ์กับซาอุดิอาระเบียมากขึ้นหลังจากที่ซาอุดิอาระเบียมีกษัตริย์องค์ใหม่
ครับ ครับ
ก็คือท่านกษัตริย์ซัลมาน
ครับ
นะฮะที่ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง
ครับ
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้
ครับ
นะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าระหว่างตุรกีกับกับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ยังมีอะไรลึกๆระหว่างกันอยู่
อื มครับ
นะครับก็คือว่าตุรกีเนี่ยเป็นประเทศที่ ถ้าหากว่าพูดกันตรงไปก็ตรงมาเนี่ยก็คือพรรคการเมืองที่ครองอำนาจอยู่เนี่ยเป็นสายอิควาน
อ๋อ
เป็นกลุ่ม political Islam ที่มีลักษณะ nature คล้ายๆกับกลุ่มอิควาน
คือครับเขาสนับสนุนกันอยู่ลึกๆอยู่แล้วลักษณะอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะเพราะฉะนั้น
ครับ
ในทางการทูตเนี่ยก็คงจะไม่กระทบกระเทือนมากมายมากนักต่อระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างตุรกีกับซาอุดิอาระเบีย
ครับ
ผมคิดว่าในทางการทูตเนี่ยแต่ว่าในในความเป็นจริงมันมันมีอะไรกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าปากีสถานเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ผมคิดว่าซาอุดิอาระเบียก็เกรงใจเหมือนกัน
ครับ อืม
เพราะเป็นประเทศมุสลิมประเทศเดียวที่มีนิวเคลียร์
อืม โอ
อยู่ในครอบครอง้
ไม่ธรรมดา
นะฮะ ใช่ฮะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าปากีสถานจะเปลี่ยนท่าทีอันนี้เนี่ยแต่เปลี่ยนท่าทีในลักษณะที่ไม่ใช่ว่าผู้นำตัดสินใจแต่เป็นรัฐสภาตัดสินใจ
ครับครับ อืม ครับ อืมก็ต้องให้เกียรติกับเอ่อเสียงส่วนมากที่อยู่ในสภาด้วย
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นซาอุดิอาระเบียก็มองว่าอันนี้มันมันก็คง
ครับ
มันก็คงเป็นกระบวนการตามปกตินะผมคิดว่า
ครับ
คงไม่กระทบกับความสัมพันธ์ในลักษณะที่จะตัดขาดความสัมพันธ์กันไปเลย
อืมครับครับ
นะฮะแต่ว่านับจากนี้ต่อไปเนี่ย การกระทำอะไรต่างๆของทั้งตุรกีกับปากีสถานเนี่ยแล้วจะขอความช่วยเหลือจากซาอุดิอาระเบียผมคิดว่าคงจะยากหน่อย
ครับ อืมก็ต้องต้องต้องดูเหตุผลแล้วก็อาจจะต้องใช้วิธีการในการที่จะสร้างแรงจูงใจให้ซาอุดียอมรับมากขึ้นกว่าเดิมด้วยตรงนั้นนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาละครับดรครับวันนี้ก็คงที่จะได้ข้อมูลกันพอสมควรนะครับแล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีความชัดเจนขึ้นจากกรณีที่สองประเทศนี้ตัดสินใจไม่เข้าร่วมในสมรภูมิในประเทศเยเมน
ครับ
ในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาดรครับผมเพิ่งจะนึกได้ว่ามันยังมีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าวที่กลุ่ม ไอ เอส
ครับ
จับ ตัวประกัน
อืม
ในประเทศลิเบียอีกแล้ว
อืมครับ
แล้วก็สังหารโดยใช้ปืนยิงนะครั้งนี้ใช้ปืนแล้วไม่ใช่ใช้มีดตัดคอใช้ปืนยิง
ครับ
ก็เดี๋ยวคงจะมีโอกาสมาวิเคราะห์ย้อนหลังให้ท่านพี่น้องได้ฟังกันว่า เอ่อเรื่องของ ไอ เอส วันนี้มันมีความคืบหน้าไปอย่างไรเพราะมันถูกกระแสของเยเมนเนี่ยกบ
ครับ
มันอาจจะมีเรื่องปะทุกันอยู่หรืออาจจะเป็นการสร้างกระแสของของสื่อตะวันตกหรือเปล่า
ครับ
ที่จะวันนี้อาจจะเพลี่ยงพล้ำวันในในพื้นที่หลายๆพื้นที่ ไอ เอส ไปแล้วหรือเปล่าก็เลยสร้างกระแสข่าวบางอย่างมากบตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นแค่ข้อสันนิษฐานที่ผมคิดขึ้นมาเอง
ครับ
นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาวิเคราะห์กันต่อกับกรณีเรื่องราวของ ไอ เอส บ้างอินชาอัลลอฮ์นะครับ เอาละครับท่านพี่น้องท่านผู้ชมที่ติดตามรายการทุกท่านครับวันนี้ พอเพียงมากครับครบถ้วนสมบูรณ์กับเรื่องราวของเหตุการณ์ในประเทศเยเมนเหตุการณ์ท่าทีของประเทศพันธมิตรในประเทศพันธมิตรของประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างประเทศตุรกีและประเทศปากีสถานวันนี้ครบถ้วนนะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการเรายังมีประเด็นค้างๆกันอยู่เกี่ยวกับกรณีของ ไอ เอส ที่จับตัวประกันไปสังหารในประเทศลิเบียสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์นะครับคงจะได้มีโอกาสมาวิเคราะห์และมาพูดคุยกับท่านผู้ชมกันในช่วงของรายการผ่าประเด็นร้อนโลกมุสลิมครับวันนี้ดร.สราวุธอารีผมไพโรจน์อยู่เป็นสุขลาท่านผู้ชมตรงนี้เลยครับวิไลตอฟิกวะนีดายะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
لن نخضع لن نركع لن نخضع لن نركع لن نخضع لن نركع لا للذل لا للهوان.